สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะคอมบังวะสวัสดียามเย็นนะคะ หลัง6 โมงเย็นนะคะ คอมบังวะสวัสดีเจ้าค่ะ ตอนนี้กรรณิกาก็อยู่ที่สวนยาม่านะคะ สวนยาม่ายาม่าแปลว่าภูเขานะคะ มีทั้งหมด 16 แถวนะคะ แต่ละพันธุ์น่ะ จะสีต่างกันนะคะ แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นสีแดงนะคะแอปเปิลแต่ที่มาตอนนี้ก็จะต้องมาเก็บพันธุ์ซังสะนะคะ พันธุ์นี้จะออกสีชมพู อมแดง เหลืองอ่อนๆนะคะ จะแบบมี3สีปนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นพันธุ์ที่หวานมากแล้วก็นิ่มค่ะ กรอบแต่ว่าไม่ได้กรอบจนแบบมีเสียงนะคะ แค่แบบว่าประมาณกรอบค่ะ แต่ว่ามันจะนิ่มกว่าพันธุ์อื่นนะคะ แล้วก็ บางต้นน่ะที่มันสีแดงนั่นคนละพันธุ์นะคะ ที่เห็นสีแดงนั่นคือพันธุ์ อาคิบายเอะนะคะเขาจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นแดงเข้มแบบเลือดหมูเลยแบบแก่จัดอะไรประมาณนี้ตอนนี้เขาก็เป็นโทชิโอรินะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่ได้นะคะ อีกประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ ประมาณสิ้นเดือนนี้ จริงๆแล้วต้องเก็บเดือนต้นเดือนตุลาคมนะคะ พันธุ์ที่เห็นสีเขียวๆก็ มีชื่อว่าชินาโนซุยโตะนะคะ ก็จะมีสลับ พันธุ์กันไปประมาณนี้นะคะ มันอยู่ที่ว่าเราตัดโค่นต้นใหญ่ต้นเก่าทิ้งอะไรเงี้ยแล้วมาปลูกแซมมันอะไรประมาณนี้นะคะ พันธุ์ ซังซาก็จะมีรสชาติหวานต้องรีบมาเก็บก่อนก็เพราะว่า ลมมันจะมาแรงแล้วพายุจะเข้าประมาณนี้นะคะ ดูท้องฟ้าสิเห็นไหม แล้ว ดูนะคะ เหมือนฝนทำท่าจะมา นี่เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ใกล้ภูเขาค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ พระจันทร์เจ้าขา เอาคำว่ารัก นี่เลยนะคะ ประมาณนี้ นี่แหละค่ะ ก็มาเก็บเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่วงไงคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะพันธุ์ซังซาเนี่ยจะต้องเก็บประมาณ เนี่ยเขาจะมี3สีนะพันธุ์เนี้ยจะเป็นสีแดงอมชมพูนะคะ แล้วก็จะสีเหลืองอ่อนแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอีก2 อาทิตย์เก็บเขาก็จะแดงแบบ แดงอมชมพูค่ะ แล้วก็จะสีเหลืองแบบนี้พันธุ์นี้นะคะ จะมีรสชาติหวานแต่เรามาเก็บก่อนกำหนดน่ะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเขาอยากทานแล้วก็เขาบอกว่า รีบรีบหน่อยอะไรประมาณนี้เราก็บอกยังไม่แก่จัดโอเคค่ะ ยังไม่แก่จัดก็จัดให้ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ไปอ้างอิงกับลูกค้าว่าพายุมันจะเข้านะคะ อะไรประมาณนี้ด้วยแต่ไม่เข้ามาจริงๆเขาก็ทราบกันทุกคนนู่นนู่นดูสิ ประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ที่สวนยาม่าก็มี 16 แถวนะคะ มีประมาณ160 ต้นขึ้นอ่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วที่มาปลูกแซมด้วยอะไรด้วยนะ ยังไม่ได้นับนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่เลย กานิกาก็จะเข้าไปออฟฟิศนะคะ กานิกาไม่อยากไลฟ์สดบ่อย เพราะว่าถ่ายทำคลิปวิดีโอสั้นๆเยอะ เกรงใจพี่ๆเพื่อนๆ แล้วไลฟ์สดก็มีหลายช่องไลฟ์ตรงนั้นมันไม่เกี่ยวกับเราก็จริงอ่ะ เราก็อยากไปติดตามเขาเหมือนกัน และเราก็ทำงานยุ่งๆอะไรประมาณเนี้ย และอีกอย่างหนึ่ง เราก็ต้องมาตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆ และเกรงใจทุกๆท่านมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย เกรงใจค่ะ แล้วก็ เราต้องทำงานด้วยอะไรด้วยเนาะอะไรเงี้ย บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ กนิกาก็ไม่มีอะไรนอกจาก มีความรู้สึกดีๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ แล้วเดี๋ยวประมาณ ต้นเดือนนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็น แอปเปิลที่สวยงามมากที่สุดเลย ทั้งสวนเลยนะคะ แล้วก็ทุกสวนแล้วก็ทุกๆต้นนะคะ เขาจะมีสีแตกต่างกันเลยนะคะ กนิกาก็จะไปออฟฟิศนะคะ เพื่อจะไป คัดลูก สังสะ สังสะ นี่เลยนะคะ นี่เดินมาตรงถนนนะคะ ตอนเนี้ย เห็นไหม ท้องฟ้าไม่แจ่มใสแล้ว เหงาจังเลย ซาบิชิ ซาบิชิ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลย บายบาย กนิกากราบขอบพระคุณพี่3ท่านนะ ที่คอยมาดูแลกนิกานะ มาช่วยช่องกนิกานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กนิกาก็จะยุ่งงาน มากๆเลยนะคะ แต่ก็จะเบี่ยงเวลามาถ่ายคลิปของกนิกานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ อันนี้ ต้นนี้สีแดงเร็วก็เพราะว่าเป็นพันธุ์อาคิไบเอะนะคะ สีแดงแล้วก็แดงเข้มเหมือนเลือดหมูนะคะ อาคิไบเอะนะคะ รสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ กรอบมากพันธุ์นี้ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกานิกานะ